คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็บอกว่าขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มอบความไว้วางใจตอนนี้พรรคก้าวไกลก็ตั้งใจที่จะทำหน้าที่รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นของบ้านของเมืองนี่แหละครับ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้เปิดเผยถึงกรณีนิด้าโพลนะครับได้มีการเผยแพร่ผลสำรวจความเห็นของคนกรุงเทพมหานครที่ได้ให้ความไว้วางใจมาเป็นอันดับหนึ่งของบุคคลที่ชาวกทมต้องการให้เป็นนายกรัฐมนตรีคุณพิธาบอกว่าขอบคุณมากทุกความไว้วางใจที่ได้มอบให้และทุกการสนับสนุนเป็นพลังที่จะร่วมกันผลักดันการทำงานทั้งของตนเองและของพรรคก้าวไกลในการเปลี่ยนแปลงต่อไปในอนาคตแหละครับในขณะที่คะแนนความนิยมในอนาคตนั้นคุณพิธาคาดว่าจะได้เพิ่มขึ้นไปตามการกระทำงานต่อเนื่องของพรรคก้าวไกลซึ่งจากนี้ไปทางพรรคจะใช้เวลาช่วงที่เหลืออยู่ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เข้าหาพบปะกับประชาชนอย่างต่อเนื่องย้ำนโยบายต่างๆจุดยืนการทำงานแบบพรรคก้าวไกลที่ต่างจากพรรคการเมืองอื่นอย่างเห็นได้ชัดในความชัดเจนตรงไปตรงมากล้าคิดกล้าทำรวมถึงการที่พรรคก้าวไกลย้ำเสมอว่าโจทย์ของการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมก็คือการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยหรือโครงสร้างมากกว่าการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ต้องขอความช่วยเหลือความไว้วางใจขอบคุณนะครับในส่วนของพี่น้องประชาชนที่เชื่อในสิ่งเดียวกันกับพรรคก้าวไกลร่วมเป็นหัวคะแนนธรรมชาติช่วยกันสื่อสารเจตจำนงต่างๆของพรรคก้าวไกลออกไปให้ประชาชนได้รับรู้มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนกรณีของการเปิดตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติคุณพิธาได้กล่าวว่าไม่ได้ให้ความสนใจกับเรื่องนี้เพราะว่าพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ยเป้าหมายทางการเมืองไม่ได้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีหรือการเปลี่ยนตัวของเรื่องของบุคคลแต่เป็นเรื่องของโครงสร้างและระบบต่างๆจึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แต่อย่างใดนะฮะคุณผู้ชมก็จะสังเกตนะครับว่าช่วงหลังๆก้าวไกลไปเปิดพื้นที่เนี่ยไปคุยในพื้นที่ย่อยๆก็มี
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปเปิดพื้นที่แล้วมีคนฟังเป็นพันเป็นหมื่น
ค่ะ
อาศัยว่าไปแต่ละจุดแต่ละจุดใกล้ชิดกับประชาชน
อืม
มีนั่งรถแห่เหมือนพรรคการเมืองอื่นๆนะฮะแต่ว่านโยบายการพูดถึงต่างๆเนี่ยกล้าที่จะพูดกล้าที่จะนำเสนอมากขึ้นด้วยนะครับ
อืม อะ ก็เป็นลักษณะของ